ทีนี้มาดูในอารมณ์ที่สองอารมณ์รูปธรรมนามธรรม อารมณ์รูปธรรมนามธรรมหมายถึงว่าเรามาดูอาการของรูปละเอียดขึ้นว่าอาการของรูปเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเมื่อเรารู้ว่าอาการของรูปเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมีความไม่สบายเป็นหลักนอกจากนั้นอาการของรูปมันยังมีอาการอื่นเช่นอาการเคลื่อนไหวอาการเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงอาการของความหนักหน่วงอะไรต่างๆเนี่ยมันผสมผสานเราก็เริ่มเห็นอาการของรูปได้ละเอียดขึ้น เรียกว่ารูปธรรม ว่ารูปมันทำอะไรบ้างมันทำงานอย่างไรบ้างเราก็แยกออกแล้วนะเราก็แยกมาดูเรื่องรูปโดยเฉพาะอาการเข้าไปดูลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่ารู้รูปธรรม แล้วนามมันทำอะไรบ้างนามมาทำงานอะไรบ้างนามทำหน้าที่รู้ประการหนึ่ง สอง นามทำหน้าที่เป็นผู้ นึกผู้คิดอันหนึ่งเพราะฉะนั้นพอมารู้รูปธรรมนามธรรมรู้นามรูปมันก็จะติดตามมาว่าถ้าหากว่านามมันทำหน้าที่ในรูปอยู่คือไปรู้รูป และนามทำหน้าที่ใน นามรูปก็คือเอารูปนั้นมาคิด เอารูปนั้นมาปรุง แต่นามได้ทำหน้าที่ในหน้าที่ของรูปนามเนี่ยมันทำหน้าที่รู้เวทนาที่เป็นทุกข์ที่ไม่สบายหรือว่าอาการของรูปนามแต่พอรูปธรรมนามธรรมที่มันทำหน้าที่ของ นามรูปมันก็เอารูปมาคิดมาปรุงมาแต่งเป็นรูปนั้นรูปนี้เป็นเรื่องเป็นราวนี่แหละอาการของนามรูปเนี่ยให้ให้จิตของเราให้ให้หมุนอยู่ให้ศึกษาอยู่เหล่านี้ให้ชัดก่อนจนกระทั่งว่าการรู้จากอารมณ์รูปอารมณ์นามชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะแยกให้เห็นว่าอ๋อจิตของเราเนี่ยตามปกติ มันก็ไม่ชอบทุกข์หรอกแต่มันก็จะชอบที่ไม่ทุกข์ นั้นในเมื่อเห็นอารมณ์รูปนามนามรูปชัดเจนรูปธรรมนามธรรมชัดเจนแล้วมันก็จะแยกให้เห็นว่าอาการที่มันไม่ทุกข์คือเป็นอย่างเนี้ยคือรู้เฉยๆมีอยู่เมื่อเห็นตัวผู้รู้ผู้รู้เฉยๆเนี่ย ตัวจิตที่รู้เฉยๆมันไม่ทุกข์แต่ผู้ทุกข์นั้นมันไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนามผู้ทุกข์คือรูป แต่นามนั้นเป็นผู้รู้ เราก็จะพยายามดึงจิตมามาอยู่กับตัวผู้รู้ไม่ให้จิตนั้นมันไหลไปอยู่กับตัวผู้เป็นผู้เป็นคือคือกายเป็นสบายไม่สบายเรียกว่าผู้เป็นแต่ผู้รู้คือตัวเห็นตัวเข้าใจในภาวะที่รูปเป็นอย่างนั้นรูปเป็นอย่างนี้จิตของเราก็จะมาอยู่ฟากทางนี้พอจิตมาอยู่ฟากทางนามมากขึ้นจิตก็จะเบาสบายมันก็จะแยกเห็นอาการของนามว่าอาการของนามเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นความรู้ซื่อๆเฉยๆเบาๆสบายโปร่งๆอาการเหล่านี้มันมีอยู่แล้ว แต่เมื่อก่อนเนี่ยเราปนกันนะแยกนามกับรูปไม่ออกจากกัน